รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety กันอีกเช่นเคยนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันเดินทางไป ที่จังหวัดกาญจนบุรี นัดหมายที่จะไปเยี่ยมชมไร่แห่งหนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าที่นี่เขาสามารถที่จะสร้างธุรกิจก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มที่หลากหลายในพื้นที่การทำไร่ของเขา ที่นี่มีชื่อว่าไร่ศรีมงคลค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมเยียนเพื่อดูภารกิจของคนที่เขาสามารถจะทำการลงทุนและพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนในแบบของคนทำไร่อินทผลัมผลสด เราจะดูว่าในฤดูกาลนี้ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นช่วงฤดูของการออกผลผลิตของอินทผลัม แต่หน้าที่ของผู้เป็นเจ้าของไร่ต้องสามารถต่อยอดในพื้นที่ทำการเกษตร ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ เขาทำอะไรนั้น เราจะพาท่านผู้ชมไป Insight ด้วยกันในช่วง Inside Farm ค่ะ
รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
โอ้โห
สวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ <chuckles> โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ โห มาคราวนี้ นี่เขาเรียกรถอะไรเนี่ย
รถลุยสวนนะพี่เวลาเก็บพืชไร่ที่เข้าสวนเล็กๆน้อยๆซอกเล็กซอกน้อยเข้าไป
โอ้โหมาแต่ละทีนี่คุณ
เขาเรียกสกายแลบนะพี่
โอ้โห มาแต่ละทีคุณออส เธอนี่แบบว่าพัฒนาไม่หยุดยั้งเลยนะ
ครับพี่
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเธอยังไม่ได้สวัสดีผู้ชมเลย
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะขออนุญาตจำกันได้หรือเปล่า
<laughs>
นี่คือขาประจำที่ดิฉันมักจะตามดูเธอตลอดเลยค่ะ คุณออสชาวริตอนันต์สิทธิชัยนะคะ เจ้าของไร่ศรีมงคล ผู้ผลิตอินทผลัมผลสดพันธุ์บาฮี ก่อนอื่นนี่ ไม่มามือเปล่า ปีใหม่นี่ยังไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อครับพี่หน่อยโอ้ขอบพระคุณมากครับ
จำได้ไหมปุ๋ยไข่มุก
จำได้ครับ
ตาระบายไข่มุกสูตร 17 17 17 นั่นน่ะสิ
ใช้อยู่พี่ ตอนหนอนนี่ผมต้องใช้
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อตอนหน่อหมายถึงว่าตอนนี้พัฒนาทำหน่อพันธุ์ขาย
ครับพี่ พัด ตอนเองครับพี่ครับผม
อ๋อตอนเองตอนไม่ใช่เอง
จำหน่ายด้วย
อ๋อเหรอไอ้เจ้าพันธุ์บาเฮียเหรอ
ครับ บาฮีเนี่ยครับ
อ๋อเหรอโอ้โหนี่มาจังหวะนี้ท่านผู้ชมขาเดือนนี้ไม่ใช่เป็นเดือนที่เราจะได้เห็นผลสดของอินทผลัมที่ไร่ศรีมงคลนะคะแต่ต้องแวะเพราะเราจะมาดูว่าคุณออสชวลิตผู้ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ของไร่ศรีมงคลเนี่ยเขามีอะไรใหม่ๆในไร่บ้างเดี๋ยวขอนั่งรถทัวร์ดูบรรยากาศก่อนว่าณเดือนกุมภาพันธ์ที่พี่แวะมา
ครับ
ไร่ออสเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพี่เห็นอะไรเนี่ยพี่แอบถามเองอะ ตอนนี้นี่มันมีหลายรุ่นจริงนะ
เยอะพี่หน่อย
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูตอนที่ว่าตัวเมีย เกสรน่ะกำลังจันทร์นะกำลังแทงมาแล้วอ่ะ
ในนี้นี่ล้วนแล้วแต่เป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีทั้งหลายทั้งปวงเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยมันส่วนมากจะแทงมาหมดแล้ว
อันไหนเป็นต้นตัวผู้ต้นตัวเมียนี่พี่ก็ไม่รู้นะเนี่ยดูไม่ออกว่ะ
เนี่ยที่พี่หน่อยเห็นนี่เนี่ยคือตัวเมียทั้งซ้ายทั้งขวานี่เลย
อ๋อเหรอ
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่หน่อยดู
โอเคจ้ะ ปุ๊บ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่คือต้นตัวเมียที่ออกจั่นแล้วกำลังออกเนี่ยครับนี่คือจั่นตัวเมียนะฮะเนี่ยเขาเริ่มแทงแล้วฮะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นรอบๆเนี้ย
อืม
ต้นนี้ผมให้ประเมินแล้วนะฮะน่าจะอยู่ประมาณสัก10กว่าจั่นขึ้นไป
อืมอืม
เพราะต้นเขาอายุตอนนี้5 ปีแล้วพี่
อ๋อเหรอเธอสามารถที่จะเข้าใจพัฒนาการที่จะให้เขาออกจันทร์ที่แข็งแรงสมบูรณ์อะไรที่มันเป็นหัวใจสำคัญนี่พี่ถามซอกแซกเกินไปไหมวะ
ครับ ปุ๋ยนะพี่
อ๋อเหรอ
ต้องปุ๋ยเลยพี่
<laughs> เหรอ
นั่นคืออาหารเขาเลยนะพี่ทั้งดินทั้งใบด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่
เออมันถึงจะสามารถให้จันทร์ให้ดอก
ให้จัน
ให้จันทร์ให้จันทร์
เนี่ยฮะจันที่สมบูรณ์เนี่ยพี่เขาจะต้องแทงจากยอด
อืมอืมอืม
ลงมาเรื่อยๆจนถึงประมาณงาบต้นนี้
อืมอืม อืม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 
นะฮะ นี่คือจันเดิมของปีที่แล้ว
อืมค่ะ
มันสุดแค่ตรงนี้แต่ตอนนี้เขาขึ้นจากนี้เขาก็จะสุดแค่ตรงนี้เหมือนกัน โดยรอบเขาจะขึ้นโดยรอบจากไล่จากข้างบนลงข้างล่าง
อ๋อ อ๋อเหรอ เหรอถ้าทำไม่สำเร็จนี่มันออกไม่ครบเป็นไปได้ไหม
มันก็จะไม่สมบูรณ์
ใช่ไหมเป็นไปได้ใช่ไหม้ถ้าเราไม่ได้
ถาปุ๋ยน้ำไม่ถึง
เออถ้าขาดปุ๋ยขาดน้ำเนี่ย
โอ้ไม่ได้พี่
มันจะไม่มีทางขึ้นรอบวงนะเนี่ย
ไม่มีทางไม่มีทางก็มันสูตรสะสมอาหารเขาก็มี8 24 24นะพี่ ช่วงนี้เป็นช่วงสะสมอาหารให้หนักกลางกับท้าย
อ๋อ จ้ะอ๋อ
นั่นนะฮะช่วงสะสมของเขา
อ๋อ อืมแล้วเดี๋ยวพอเป็นผลแล้วค่อยเปลี่ยนสูตรแค่นั้น
ใช่พี่
อืมโอเคไป
แต่ตอนนี้เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้ว
ปุ๋ยเรียบร้อยละ
ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแหมไม่งั้นมันจะไม่
ตอนนี้ รอแทงจันอย่างเดียว
โอ้เพราะปุ๋ยเรียบร้อย8 24 24ที่เธอว่านั่นแหละเออแต่มันไม่ใช่สูตรเดียวอยู่นะ
ครับ ไม่ใช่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 สูตรเดียว
อ่าโอเค ทางใบด้ว
ใช่ครับทางใบด้วยเนี่ยนั่นคือขั้นตอนของอินทผลัม
ยจ้ะอ๋อค่ะ จ้ะ
ครับ
โอเค จะถามอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูตอนที่มันเป็นช่อไหม
โอเคเลยจ้ะ
โอเค นี่เดี๋ยวผมจะดูว่าต้นนี้ผมผสมไว้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โห
เนี่ยครับ
ตรงนี้มันคือ
นี่คือตัวเมียต้นตัวเมีย
นี่คือต้นตัวเมียต้องบอกต้นตัวเมียเลยนะ
นี่ต้นตัวเมียเลยใช่ครับต้นนี้เขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแทงจากข้างบน
อืม
เนี่ยฮะอย่างเงี้ย1 2 3แล้วก็เข้ามา4 5ต้นนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็น่าจะมี10ขึ้น
ต้นตัวเมียที่มันยังตูมๆอยู่อย่างนี้เลยนี่ถือว่ายังเขาเรียกว่าตูมใช่ไหม
ตูมพี่เนี่ยเข้าเท่ากับเม็ดพริกไทยเราต้องแต่งกิ่งละแต่งข้างบนละแต่งลูก
อ๋อเหรอต้องแต่งด้วยเหรอทำไมต้องแต่งอ่ะ
ต้องแต่งพี่ ถ้าไม่แต่งแล้วมันจะเยอะไปเดี๋ยวผมจะแต่งช่อนี้ให้พี่หน่อยดู
อ๋อแสดงว่าหัวใจสำคัญการตัดแต่งช่อดอก จำเป็น
จำเป็นมากพี่
ด้วยเหตุผลที่ถ้าเรารู้จักตัดแต่งเขาออกบ้างเนี่ยคุณภาพของผลผลิตที่มันเกิดขึ้นมันจะ
ครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะพี่
ใหญ่
ฮะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ขึ้น
อ๋อค่ะแล้วนี่พกอะไรมาแต่งเนี่ย
นี่แหละผมใช้คู่รถ คู่กันไล่นี่เลยแหละ
ในไร่นี่เลยเหรอเขาเรียกอะไร
ใช่โซโลพี่ ต้องโซโลเท่านั้นนะพี่รวบเหมือนเราจะซอยผมนะพี่
ค่ะอ๋อ
อย่างนี้เลย
โอ้โห สุดยอดเลย
ดอกที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ
อืม
ผ่านการผสมมาแล้วประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
อ๋อค่ะแสดงว่าผสมดีมันก็ติดถึงปลายยอดปลายช่ออย่างนั้นเราก็ยังต้องตัดมันทิ้ง
ใช่ครับต้องแต่งทิ้งไม่งั้นเขาลูกเขาจะเล็กไปหน่อยเขาแย่งอาหารกันเขาจะ
อืม อืมค่ะ
กิ่งเขาจะเอาไม่ไหวด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
อย่างนี้พี่หน่อยเห็นก็น่าจะมี 5-6 โลแล้ว
พัฒนาตรงนี้เนี่ยอีกนานแค่ไหนที่พี่จะได้เห็นผลสดแบบที่ปีที่แล้วพี่ก็ได้มากินน่ะ
ก็หลังจากที่ผมผสมเกสรไปแล้วนะพี่
<laughs>
พี่นับไป150 วัน
5 เดือนเจอกันอีกที
ครับ ก็สิงหากันยานะพี่
อ๋อสิงหากันยาเจอกันอีกทีพี่ได้กินของอร่อย
ได้กินแน่เลย
<laughs>
ต้นนี้พี่หน่อยก็เคยมากิน
อ๋อเหรอ
ต้นนี้มันหวานมาก
จำได้ว่าล่าสุดที่พี่มาเนี่ยออสบอกพี่ว่าวันนี้ ที่ไร่ศรีมงคลออสเนี่ยมีขบวนการเอาผึ้งมาเลี้ยงเพื่อเก็บน้ำหวานมาทำน้ำผึ้งจากดอกอินทผลัม
ครับ ครับมีครับพี่
ไอ้ช่วงเวลาที่ผึ้งของเธอที่เธอเลี้ยงไว้มาโบยบินเพื่อกินน้ำหวานเนี่ยมันจะไปกินกับไอ้พวกช่อดอกที่มันเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียอะไรยังไงเนี่ยพี่อยากเห็นจังเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยครับ ผึ้งเขาจะมากินเกสร
อ๋อ
ตัวผู้ฮะนี่เริ่มมาแล้ว
อ๋อนี่ที่มันกำลังแตกออกมานี่เกสรตัวผู้
ใช่เขาจะมากินตอนที่แตกๆถ้าตอนเช้าแล้วพี่เขาจะลุมกันเป็นก้อนเลยนี่เขากินไปแทบเกสรจะหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อนี่เองที่ทำให้เราได้ผลพลอยได้ในการเอาผึ้งมาเลี้ยงเพราะว่าอินทผลัมบาฮีของเรา
นี่แหละ ใช่พี่
มันจะมีดอกตัวผู้ให้ผึ้งมา
ทั้งสวนเลยตัวผู้เยอะมากเราก็จะไปตอมเช้าๆเนี่ยเขาจะแน่นไปหมดเลยพี่
ทั้งสวนเลยมาบริโภค นั่นหมายความว่าวันนี้พี่จะได้ดูกระบวนการในการเลี้ยงผึ้งแล้วก็เอาน้ำหวานจากผึ้งที่เธอเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้โห ท่านผู้ชมคะห้ามพลาดเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งคำถามในช่วงนี้ออส
ครับ
ที่เธอบอกว่าเดิมเนี่ยไอ้บาฮีอินทผลัมพวกนี้เธอซื้อต้นเนื้อเยื่อมาปลูก
ครับพี่
แต่วันนี้เนี่ยพี่เห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยมันมีแตกลูกๆเขาหรืออะไรก็ไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเขาเรียกหน่อพี่
พี่เลยอยากรู้ หน่อนี้แปลว่าถ้าเราสามารถ ตอนเขาหรือขยายเขาแยกเขาเนี่ยเขาเป็นคู่แฝดกับต้นแม่ที่เรามีเลย
ครับ แม่หวานอย่างไรลูกหวานอย่างนั้นเลยพี่
อ๋อเหรอ
เนี่ยครับ
โอ้โห
เนี่ยฮะคือต้นตอน
อ๋อเป็นต้นตอน
เนี่ยฮะเป็นต้นตอน
อยากรู้วิธีตอน
เราต้องถากก่อนต้องเปิดตาเขาก่อน
อ๋อเปิดตาก่อน
พอเปิดเราจะเห็นตาดอกเขาอยู่ในเนี้ยในกาบเนี่ยฮะ
อ๋อ
แล้วเราก็หุ้มด้วยขุยมะพร้าว
จ้ะ
นะฮะแล้วก็รัดให้เขาแน่นๆทิ้งไว้สัก45วันเขาก็จะแทง รากให้เราเห็น
แล้วตอนที่เรากำลังแบบเขาเรียกว่าเซาะเขาตรงตาแล้วก็หุ้มเขาตรงเนี้ยเขาจะกระทบกระเทือนไหมเรื่องของการที่เราจะให้อาหารเขาเนี่ยมันจะต้องใช้จังหวะไหนอะ
โอ้ ไม่กระทบกระเทือนจังหวะนี้ก็ให้เขาได้แล้วพี่
อ๋อเหรอเหรอ
ครับก็ดูเขารักก็เข้าลูกเขาเลย
อ๋อเหรอสูตรนี้ใช้ได้ไหม 17
ใช่ ตัวนี้แหละฮะ17 17นี่แหละครับต้องใช้สูตรเสมอ
โอ้โห โดยหลักการเลยเขาบอกว่าการขยายพันธุ์โดยการตอนจากต้นแม่เนี่ยมันคือเส้นทางการโคลนนิ่งที่ก๊อปปี้หวานยังไงหวานอย่างนั้น
100% พี่
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คืออีกหนึ่งภารกิจที่รายการของเราแวะมาที่ไร่ศรีมงคลในจังหวัด กาญจนบุรีที่อำเภอไทรโยคแห่งนี้นะคะของคุณออสซึ่งมาเพื่อจะมาติดตามดูพัฒนาการในภารกิจที่เธอต้องดูแลไร่ศรีมงคลเรียกว่าไม่มีวันสิ้นสุดและสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันสนใจมาติดตามเอาประสบการณ์ดีๆจากไร่นี้ก็คือการผลิตน้ำผึ้งโดยการเอาผึ้งมาเลี้ยงที่ไร่ศรีมงคล เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราต้องติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป